ใส่ skill ได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้
โอเค
ใช้ได้หมดทุกอย่าง
เอ๊ะ
ทั้งส่วนเดียว
เฮ้ย
Swapping mags.
เฮ้ยอย่าใช้โดรนหานะเว้ย เดินเลยกูไม่ยิงไม่ยิง
Patient deterrent has been deployed.
เดินเดินหาเลยฝั่งรับห้ามยิง
โอเคมีฝั่งห้ามยิงเล่นโดนแค่นั้นนะ
10 seconds remaining.
ได้ห้ามห้ามห้าม ซ่อนเร็วซ่อนเร็ว
5 seconds and counting. Bomb location secure.
โหยังเฮี้ยเลยอย่าซ่อนไหนวะเนี่ยแล้วห้องสีชมพูแล้วมึงดูสีกูดิ
แล้วมันบอกแล้วว่ามีกล้องกี่ตัวไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้เคลียร์ จ่าตรงนี้เคลียร์
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้
A bomb has been located by Op 4.
เออปืนมึง reload ได้ไหม
ห้องนี้เคลียร์จ่า
ไอ้ดอทปืนมึง reload ได้ปะ ถ้า
จ่าห้องนี้เคลียร์
เกิดเหลือ30 วิแล้วมันยังหาไม่เจอต้องกด reload เรื่อยๆเวลาเดินนะ
เจอแล้ว <laughs> ตามมา
มึงคุมไปที่ที่ขังนะ
มา
คนเหี้ย
เฮ้ยเจอใครวะเนี่ย
จ่าจ่า
Op 4 has located a bomb.
ตามมาตามมา
ทำเสียงไว้เป็นการให้ลูกสมุนกูได้รู้ว่ามันมีคนอยู่แถวนี้
<laughs> เหมือนเฮียสักอย่างตามอะ
แต้ม
เฮ้ยไม่เจอเว้ย
ห้ามหนีใช่ไหมคือซ่อนอยู่งั้นเลยครับ
ซ่อนซ่อนมันก็เหมือน
โอเค
มันจะหนีก็ได้เหมือนเล่นซ่อนแอบไอ้เหี้ย
แอบอ่ะ
โอเค
เออ
อยู่กับที่นะห้ามวิ่งไปไหนเลย
มันจะเปลี่ยนที่ก็ได้ไม่ใช่เหรอเล่นซ่อนแอบอะ
เนี่ยเดี๋ยวกูไปหาดอยก่อน
ห้ามเปลี่ยนเหรอห้ามเปลี่ยนดิหรือไง
เปลี่ยนที่อ่ะห้ามเปลี่ยนละ
ไม่
ยังไง
ไหน
ห้ามเปลี่ยนหรือว่าไง
เปลี่ยนได้เลยเหมือนเล่นซ่อนแอบปกติอะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ถ้าเห็นก็ อะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นก็คือแพ้ไง
อ๋อ
พี่ดอยอยู่ไหนวะเนียนจังวะ
ไอ้ปราบชูหาเจอแล้วเหรอ
ดูแล้วคนนั่ง
ไม่นะ
กูออกมาแล้วกูลงข้างล่างไม่ได้ลงข้างล่างแม่งดาวเหี้ย แล้วเป็นตัวอะไรอ่ะ
ห้ามออกจากบ้านนะบอกเลย
เออมีคนหานอกบ้านอยู่แล้วนะ
โคตรเหี้ย
หาไกลซะเลยไอ้เหี้ย
กูเห็นได้เปล่านอกบ้าน
30 วิ
ไปอยู่บนหลังคาพี่
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้บ้าน
30 30 วิ
ไอ้ตับชีวิตต้องกด reload ตลอด
นี่คือไง
อะไรวะ
กด reload รัวๆไงดอทเมื่อมันจะส่งเสียงมันจะมีเสียงชุบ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 
ทำไมวะ พอทีย
อ๋อ
บ้านฮัลโหลอยู่ไหน
หาอยู่
ชุบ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 กด reload ไปเรื่อยชุบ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 
15 seconds left.
แล้วฆ่าเลยฆ่าเลยหมดเวลา
Time expires in 10 seconds. One friendly remaining.
เก่ง
ไม่ตายเหี้ย
5 seconds left.
อยู่ข้างล่าง
เออ
โอ้
เอ้ยเหี้ยอย่างเหี้ยเลย
You've reached the time limit.
แล้วมึงก็เดินวนอยู่
มาพวกกูแอบบ้าง
เหี้ยจริงๆ
ว่าต้องเอาตัวที่เนียนที่สุดเท่าที่เนียนได้นะ
โอเค
พวกมึงตายแน่บอกเลย
เนียนเนียน <chuckles> เนี่ยเนียนสุดแล้ว ห้ามเอาโดรนมาเช็คตอนเล่นเกมนะเว้ยเอาโดรนออกข้างนอกบ้านเลย
โอเคโอเค <laughs> ด็อกคิบิแม่ง
อย่าไม่เอาดิอย่างงั้นมันโกงไอ้เหี้ย <chuckles>
อย่าเอาไอ้ gadget โกงๆกันมาเอา gadget โง่ๆมาได้
โอเค
เฮ้ยรีโคดวิ่งหาเลย
กูไหน
<chuckles>
แอดแม่งเลยเหี้ย
gadget กูในคนโง่เลย กูฟัง
นะ เราต้องทำช็อ ตการฆ่า
Need to use your drone to locate a bomb.
แบบสวยๆให้ศัตรูไปยิงโน้น
ตกลงน้ำ น้ำบ่วะ ไม่ใช่น้ำดีกว่า
เอาโดนทิ้งไปเลย
แตก
10 seconds to go.
น้ำ
5 seconds before insertion.
อ้าวรับโดนมึงหายไปไหนอะปาบ
ลงน้ำมาแล้ว
A bomb must be located and defused.
โอเคไป let's go let's go เอ๊ะอยู่ไหนกันเอ่ย
Hostile approaching.
ไป
ห้ามออกนะ โอ้โหห้ามออกก็ดูประตูมึงดิ
ไม่ว่าเจอแล้วยิงเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเมื่อกี้มันแพ้ <chuckles> เจอแล้วยิงทิ้งเลยนะดอส เอ้ยดอสปราบเจอแล้วยิงทิ้งเลยนะ
เออ จัดการเลยดอท
เอ๊ยอยู่ไหนวะ
ทำไมเสียงกันนานจังวะ
อยู่ไหนวะ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ เอ๊ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันไม่ระเบิด อยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่ายิงกู
Op 4 last operator standing.
จะต้องรอยตามมาตามมาตามมาพลทหาร
ไหนไหนไหนปรับอยู่ไหนวะ
ที่เดิมเลยมามา
โอเคโอเค เอ๊ะ
มึงตามมามากูเจอร่องรอยอยู่ห้องนี้
แม่
นี่นี่เห็นไหมนี่รอยตีนรอยตีน
เหี้ยแล้วบอกห้ามออกห้ามออกเฮ้ยสุดยอดเลยปั๊บ
ตีนรอยตีน แต่ไม่มีรอยตีน
ไปตีน
มันเคยผ่านมาแถวนี้
ห้าม
มันเคยผ่าน
ห้ามเอาจะเกอร์มาจะเอาไอ้นี่มาจะโค้เหรอ
ไป
ห้ามเอาจะ
เหี้ยบ
กูเล่นเอารู้แบบแพ้เนี่ย
อกห้ามออกไม่ใช่ไม่มีจะเคลื่อนไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูดูตรงพื้นเลยเนี่ยดูแล้วตีดำๆเลยเนี่ย
เออเอ้ยนี่ห้ามออกไอ้ เอา
เอาบัสตายแล้วเหรอ
โอ้โหใครเขาจอดเนี่ย
ไม่บัสตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ววิ่งอยู่ไหนใช่ไหม
Bomb has been located.
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอเค
หาไม่เจอหรอกพี่กูเนียน
You have located a bomb.
กูเนียนมากบอกเลย
เอ้ยอยู่ไหนเฮ้ยโอ้โห ไหนวะข้างล่างแน่เลยอ่ะ
ที่ตรงที่กูปิงนี่ก็ไม่เห็นใช่ไหมกูปิงอะไรไม่เห็นหมดเลยใช่ไหม
ปิงเห็นอยู่ไหม
มันไม่เห็นมันต้องอยู่ใกล้ๆถึงเห็น
พันหก
เฮ้ย วิ่งเนียนวะ
กูหาชั้นสองไปกูหาชั้นหนึ่งไปตอน
ไหนวะ กูหาใต้ดินอยู่น่ะ
เออ
ปิดปากมันนี่ปิดปากมันปิดปากมัน
เอ้ยปาบมาใต้กันดิใต้เดี๋ยวเฮ้ย
ปิดปากมัน
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
โคตรเหี้ยเลยเหี้ยจริงๆแหม นี่ก็ แน่ห้ามออกไอ้เหี้ยติ๊ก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  นี่ยังไงล่ะ
ไอ้จริงตีเรามองไปเห็นเลยนะแล้วมันเป็นรอยตีนเหมือนมัน generate ในแบบไม่ใหญ่ <laughs> โลเพโลเพ
สุ่มไปป่ะสุ่มห้องไหม สุ่มห้อง
สุ่มแม่งอะตัว
นี่
กดไปแล้ว
เดี๋ยวใครดูนะเดี๋ยวใครดูนะเฮียโกงเอาอะไรมาสักทีสักอย่างคอยดูดิ
ไปสุ่มตัว แจ็คเพิ่ม <laughs> ปิด
เออมาไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวต้องเอาไอ้อย่าให้กูเห็นนะใส่แว่นมา
Protect the bombs.
จะยิงแว่น
ได้โดนมัดปิดบัดห้ามเข้าไป
เอาโดนเข้าไป
เออวะ
โดนเนาะ แน่จะโกงอยู่แล้วอะไร
โกงโกง
กัน
ป้าบป้าบ โคตรเหี้ย โคตรเหี้ย เหี้ยจริง
โอ้ปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง
โคตรเหี้ยเหี้ยจัด ปามานี่ดิ
10 seconds left.
ไหนวะ
ตำแหน่งจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
5 seconds left.
เฮ้ยนี่เป็นไงมั่ง
มองไม่เห็นแล้วนึง
Increased surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
อาปาบอยู่ไหน
กำลังกลับไปดู
เป็นไงมั่ง
มึงอยู่ไหนวะว่าเดี๋ยวกูจำทางไม่ได้ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไงมั่ง
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเหี้ยมา
Be advised, Op 4 has located a bomb.
แคบวัด
ไปช่วยได้ไปช่วยได้ไปเร็ว
แล้วมันอยู่ไหนวะ
บันไดวัดตรงบันไดกลางกลางช่วยหน่อย
เออก็เที่ยป่า
Op 4 found a bomb.
มาแคบ
You must defend it.
เหี้ยจริง
กูเห็นเสียงเดินอยู่ข้างบนอะ
มันหลอกล่อกูไงเนี่ยกูจะวิ่งมาอย่างเร็ว
เหี้ย
เฮ้ยโถ่ไอ้เหี้ยกูอีกคนนึง
ไหนวะตรงไหน
ชอบคนชอบเลยไอ้เหี้ย
เออแดง
ไม่โดนโดนหมดเลยนะ ตรงอันนึงไม่เอานายแต่ตรงอันนึงตาย
One friendly operator remaining.
อย่างเหี้ย
ไอ้สัส อย่างเหี้ยเลย
เป็นไงมันเนียนปะวะ
ถามว่าเนียนไหมเหรอถ้าวิ่งเลยมาเลยเนียน
เขาเนียน ส่งเสียงให้กูหน่อยก็ได้จะเจออะ ไม่เห็นไม่เห็น พอแล้ว
All friendlies were eliminated.
เหี้ย
Mission failure.
แหม
มันเหี้ยเลยสัตว์
ไม่เนียนไม่เนียน
โอ้ยไอ้เหี้ย
มาทำไมแอคแท็กอีกรอบอะ
match point เปล่า ได้ match point
เออ
อ๋อแบบพอย
เอ
อีแมทพอย
เอาชิบหายบาป
แมทพอยหมดส้นตีนเนี่ยนะไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยนี่นี่เราต้องเอาตัวรอดให้ได้
โอเคโอเค จะพี่อะไรกูจะเล่นอะไรเนี่ย ไอ้เนี่ยโกงอีกแล้วไอ้พวกยี่ โกงอีกแล้วโกงส่งโกงไอ้เหี้ยโกง โกงเนี่ยเอาแล้ว
เปล่าไม่ได้โกง
ดูจากเสียงไม่จะเคยกับด็อกคิบีอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละ
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไม่ได้โกง
โคตรเหี้ยเลยเนี่ย
ไม่จะพร้อมกันนะจะพร้อมกัน
นั่น
เนี่ยเดี๋ยว อะไรอะไรอะไร
ไปพร้อมกันหาพร้อมกัน
อ๋อ ไอ้สัตว์อย่างเหี้ยเลย มีพิรุธชิบหายอ่ะ
10 seconds. Down to 5 seconds.
กูก็สเลดมาเนี่ย
Op 4 has yet to locate a bomb.
พร้อมกันนะ
ไปไปไปเข้าบอมกัน
เอาเข้ากัน
ไอ้แต่ว่า
เจอ
ตัวแล้ว
เจอไหม คือคนวางแถบเว้ย <laughs>
ไอ้วันดีอ่ะเดี๋ยวมึงเล่นอะไรสักอย่าง เอาคนเหี้ยเลยคนเหี้ยเลยโอ้โห
Friendly, last operator standing.
คือปาห้ามพูดครับพูดครับ
โอ้โห
โคตรไวเลยสัตว์
คือคนตายแล้วห้ามพูดครับ
คนน่า
ดูได้
คนตายห้ามพูดครับ
กลัวเลย
คนตายห้ามพูดครับ
คนน่ากลัว
โอ้โห ไอ้เหี้ยชัดเจนไอ้สัตว์เอ้ยมันฆ่ากูเถอะ
โอ้โห
ให้มันฆ่าเลยไอ้เหี้ย
เจอยังวะเจอยัง
มันไปแล้ว
Op 4
เออมาต่อมา
must defend it.
เห็นไหมตีชัดเจน
ปั๊บ ไม่นะ
ฆ่ากูเถอะไอ้สัตว์กูอย่างเงี้ยแหละ
โอ้มัน
Op 4, last operator standing. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
โอ้แย่ว่ะดูดิคน แหมว่าแค่นี้มึงน่ากลัวไอ้นี่มึงดูตอนที่กู แม่งย่อง แม่งย่องมาเลยอ่ะ
โคตรเหี้ย
ไม่ได้โกงนิดหน่อย
ไอ
ไม่ได้กดเลย้เปล่า